ต้องใช้เจลหล่อลื่นครับ
ผมมีเจล
ใช่เจลหล่อลื่นครับ อ่ะหลังจากถอดหัวฉีด เสร็จเรียบร้อยครับผม เป็นการประกอบครับ ใส่เสร็จแล้ว3หัวครับ เหลืออีก3หัวพี่น้อง ตอนถอดเราไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับผม
รถกับแกเราที่ตรงไหนก็ได้
เราถ่ายตอนใส่นี่แหละ
เหยียบไปนู่นขาดเครื่องมันสูง
อันนี้ก็จะไวแล้วครับงานนี้
โอ้มีจังเลยใส่นี่มา
นี่อยู่ใส่เลยบักซัวเนี่ย
ในกระเป๋ากางเกง
เนี่ยเสร็จไปแล้ว3หัว
มันจะพ่อใส่อยู่บ่เอา
1 2 3หัวใหม่นะ
หายกัน เอาบ่ล่ะ
ไปยืมเงินเท่าไหร่ยืมเงินเขาเท่าไหร่
1,100
1,000
เขาบอกว่าวันนี้ผมมีตังค์เอาไปที่ไหนให้มันหายกัน เอาบ่ล่ะ มันคือหันหน้าหนีไปจะสั้น
ใส่ยากไหมพี่แจ็ค ไม่ยากแล้วเนาะ
ไม่ยากหรอกถอดยากใช่ไหม
ซัวไง
ตอนบ่มีนะ
แต่ถอดยากใช่ไหม โอ้พี่แจ็คบอกว่าถอดยากครับ ตอนใส่นี่ใส่ไม่ยากครับ
ตาเหลืองๆคือวัวน้อยกำลังออก
แต่ตอนนี้มันก็ยังบ่มีอยู่คือเก่า
ไอ้ต้น อาก้นกูอ่ะใจมุดไม่ถอยก็นี่เลยหลอกเลยหลอก
ใกล้จะเป็นความสำเร็จแล้ว
หัวเลย
เหลืออีก2หัว
เลยสอง
ขัด ไอ้นั่นดีบ่ล่ะ ขัดไอ้นั่นเนี่ยเขาดีบ่
เป็นยัง
ไอ้มองล่องแหวนน่ะ
ขาดเป่าล่างเป่าขาวจ้ว
ใส่เข้าไปแล้วมึงหัวออกข้างในแล้วมึง ไงง่องเนี่ย
ไงง่องเลยใช่ไหมไงง่อง
อันนี้มันขาดเลยน็อตอ่ะ
ว้าย
จริงไหม
จะได้ซื้อไหม
ห่วย มันสิยากได้บาท
ไม่ยากหรอกเขามีขายอยู่
ไม่ขาดขานี่แล้ว
ไปซื้อบนยากดอกอ่ะ
<laughs> นี่ครับใส่ทั้งหมด4หัวแล้วครับหัวใหม่ครับ
หัวใหม่หัวเก่าน่ะ
หัวไหม
หัวใหม่หรอก หัวใหม่มันเป็นสีละ
มันใหม่เลยนี่มันไม่ได้เก่าเนาะ อันเก่านี่ก็เอาไปเช็คใช่ไหมเอาไปเป็นสำรอง
ไปขาย
ขายครับ
อ่ะ
มาช่างเบิ้มหยิบไหม
เช็ดล้างไป
ไหน
ช่างเบิ้ม
เดี๋ยวช่างเบิ้มบอกว่าเดี๋ยวพี่แจ็คไม่เช็ดล้างใช่ไหม
ขี้ฝุ่นหน่อยๆมันก็เป็นได้แหวนทองแดงคนนั้น
ไม่ต้องห่วง
ถูลงไปนั่นตอนยกขึ้นนะ
ครับต้องก่อนจะใส่นี่ต้องทำความสะอาดให้ดีครับ ฝุ่นเฟินต้องเอาออกให้หมดเป่าดีๆครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันโซล่ารั่ว นี่ฮะ
โซล่ามันบ่รั่วแล้วมันดันขึ้นมาข้างนี้
ดันขึ้นทั้งอันเลยนะ อ๋อมันจะดันขึ้นครับ ผิดพลาดผิดพลาด
หลวมเลย
นี่ครับเหลืออีก2หัวพี่น้อง การเปลี่ยนหัวฉีดครับ
มือตะโกงอยู่โอ้ย
ไง
เอาใช่ไหม
โมหะกระดาว
นี่ครับหัวฉีดใหม่ครับ
โอ้ยจะไปมอ
แพงด้วยนะ
ที่
ไม่ใช่
หรือการตื้อหรือการไอ้การไอ้
หัวนี่บ่เสีย
แล้วก็
ของจุกกู
ตีมก็ที่
เอา
ตีมก็ของหวานของหวาน
นั่นของเก่า นี่ครับก่อนจะใส่ต้องมีเจลหล่อลื่นครับ ไม่งั้นไม่เข้านะ
วัสลิน
<laughs> วัสลิน <laughs> พี่แจ็คเคยใช้เลยนี่ <laughs>
คอยแล้ว
เป้หมดเลยจะล้างยังไง
ทางการนะครับว่าเป็นตำรวจฉีดนะครับไม่ได้เป็น
ก็
ปั๊ม
แป้หมดเลยจะล้าง
ไม่ได้เป็นแรงดัน
ทุกช่าง
เขาบอกว่า
อาการนี้ถูก
ถึงเวลาแล้วเป็นทันทีใช่ไหม
ใช่
หมดประกัน
ทุกช่างทุกสำนัก
ถึงชั่วโมงแล้วเป็นทันทีใช่ไหม
เหมือนว่าเขากะได้พอดีเป๊ะเป๊ะเออเขากะถูกได้ไงเนาะ การเวลาการใช้งานอย่างเงี้ยเนาะ ว่ากี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเงี้ยเนาะ
แหวนนี่มันใส่
เขากะได้ถูกได้ไงเนาะ
น็อตตัวนี้
นี่ก็เอาใส่ไปก็ขันน็อตให้แน่นครับ ตั้งแต่ก่อนจะใส่เข้าไปนี่ต้องทำความสะอาดให้ดีนะพี่น้อง ไม่งั้นเราปัญหาเกิดครับ
เพราะว่าจะเกิดแล้วมันแนมบ่เห็นคือรถ ตัวเก่าในรุ่นเก่ามันแนมเห็นเด้
เก่ายังพอ
มันแนมเห็นเบิดเด้
บอก
เออ
อันนี้มองไม่เห็นนะเออฝามันปิดเลยเนาะ
แล
เออ้
วเดี๋ยวก็ได้ไปทำนาให้มันเสร็จแล้ว
ขันครับ
วางตรงนั้น ระวัง
เดี๋ยวรถไถเลยตัวใดเราบ่ได้ทำ
เอาแขนใหญ่มา
ทางใหม่มาก็
ทีนี้แขนใหญ่มันต้องสลักใหญ่เนาะเลยให้ถอด
ไปบ้านนา
เอ้ยเอาไอ้แขนล่างไปเจาะรูขยาย เอาสลักแรงมาแล้ว
ถอดไปแล้ว
แล้ว
เอองงหรือต่างหวานหน่อยเจี๊ยไก่
ช่างเบิร์มบอกขันให้น็อตขาดไปเลย
โปรเตะอาจารย์โอ้ย
ถามจะได้ไปซื้อไหม
<laughs> อ๋อขาดแล้วได้จะไปซื้อใหม่โอ้เจ้านี่นะ
ซื้อกันใหม่ ซื้อไหมมันบ่ยากเท่าใดเด้อ ยากก็ตอนซ่อมนี่ล่ะ
นี่ครับหัวฉีดใหม่ครับ แพงด้วยครับ20,000 กว่าบาท ว้า แก้ว
อ่ะ
นี่ได้มาแล้วอ่ะ อันนี้ก็จะมีตัวล็อกของมันใช่ไหม
เดี๋ยวนะลืมเช็ด
แอบ
จับมาลืมเช็ด
แต่ที่เสียบอย่างเดียว
เอามักเสียบเนาะ พี่แจ็คได้เปรียบได้เสียบต้อง6รูได้นี่
ก็ มันไม่โกนเราแต่ช้อน
รูไหนรู ดู
ไทย
ดูจมูกดูหู
หกพอดี ปากกันหนึ่งเจ็ด
ยังไม่ครบเลย
ข้างล่าง ใกล้ๆกันในสองแล้ว
เนี่ยสองละ
ปากในสามแล้ว อีกสามรูอะไร
จมูกเด หูอีกเด
เกินแล้ว
มันเกินได้เนี่ยนะ
ขาหนีบเลย ขาหนีบมันฟิตได้ไหม
นมนั่นเด็ ก็ทำความสะอาดเช็ดถูๆให้สะอาดครับ อันนี้ก็มีโอลิงครับประกบ
เสียงจัง
โอ้แตร
ตอนใส่นี่ง่ายครับตอนถอดนี่ยากชักแจ็คว่า เขาบอกว่ามือลูกบอกมือแตกไปแล้ว นั่นได้เลือดแล้วงานนี้
แตกนิ้วกูไปแล้วหนึ่ง
เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ขันน็อตใส่สายไฟครับ แล้วก็ปิดฝาใส่ท่อแป๊บ ก็เป็นเสร็จอันที่เรียบร้อย
เดี๋ยววันนี้เราเสร็จจากโคกหนองนาเสร็จปุ๊บเราก็จะไปหากินปลาไหลนะครับ
ที่ไหนตัว
ไม่บอกครับปล่อยให้ตามครับ
ได้รีวิวตามปีแล้ว
โอ้
ยังได้
6สูบ
เด็กที่น้องตึงที่ก็ชอบ
เพิ่งแกะครั้งแรกครับ8 ปี 7-8 ปีครับผม
คิดว่าน้ำมันมันจะบรวดเลย
เพิ่งจะได้เปลี่ยนหัวฉีดครับหมดอายุการใช้งานครับพี่น้อง
คิดว่า
ขันเสร็จแล้ว ใส่สายไฟครับต้องถอดต้องดูครับว่าสายไฟอยู่ไงนะถ้าใส่ผิดนี่ เป็นยังไงพี่แจ็ค
ศูนย์ครับมัน
ศูนย์ <laughs> ศูนย์เสีย <laughs> แล้วพูดถึง
ไม่รู้ว่าถ้าสายไฟ มันผิดแล้ว มันจะช็อตไหม
เพียน
ช็อตหมายความว่า มันจะพังไหมหรือมันจะดันสวนทางกัน
บ่เหลือข้าว สวนทางไปไหน โขกกับตรงป่าเลย
<laughs>
มีของมันเป็นบัตรโล รถ หมดกิ้ว
อ่ะตอนนี้ช่างสองช่างนะครับ ช่างเขากับช่างเรา
มีช่างเธอก็ช่างแม่งครับ
เอ๊ะช่างใส่เสื้อสีแดงด้วยนี่
แล้วพี่แจ็คตัวนี้มันทำไมมีฝุ่นเยอะแท้หรอ
เดี๋ยวค่อยเป่าเดี๋ยวค่อยลวก มันอยู่รางอ่ะเดี๋ยวก็เป่าขึ้นมา
นี่ครับ ตอนนี้ก็ประกอบหัวฉีดเสร็จก็
ก่อนใส่ไฟก่อน
จะ
กันอีกแล้วครับกับช่องไร้สังกัดดังเส้น
ใส่แป๊บแล้วก็ครอบฝาครับ แล้วก็สตาร์ทครับ
ไร้อะไรนะครับ ช่างไร้อะไรนะครับ ช่อง
ไร้สังกัดครับ
ได้ยินว่าไร้สาระนะ
โอ้ช่องนี้มีสาระตลอดฮะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนดูครับช่องมีสาระครับ เขาชอบดูแต่ไร้สาระ มันก็เลย ไม่ไปไหนมาไหนสักที
เราชอบดูช่องบ้าๆใช่ไหมครับ
ใช่
ช่องไหนบ้าไหม
ใช่ช่องบ้าบ้า บ้าบอบอวมบวมนี่ดีนะ
อ่ะ ตั้งเบิ่มก่อนนะครับ เอาน้ำออกให้หมด ตอนนี้ช่างแจ็คก็มาถึงขั้นตอนเอกยีเอกเอกครับ ขัน เดี๋ยวมารอติดตามชมครับว่าจะติดง่ายไม่ง่ายเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับ น่าจะมีหลาย EP หน่อยคลิปนี้
ถ้าไม่ติดก็ตามช่างมาเสียบ
ใช่ครับ
เอามา ปุ๊บ
เสียหมูก็ไอ้บุ้งไปบ่
ใช่ไหน
เสียหมูอ่ะ
เสี่ยหมูใช่
ซื้อไป
ไม่เอาไปตากกันใส่รถเสี่ยหมูเขาความร้อนขึ้น
โอ้ทำไมรูนั่นเยอะเท่าไหร่
เอาไปตักเฉยๆว่าจะซื้อไปว่าซื้อไปอ่ะชนะเมเจอร์บทกันนั้น
ใช่ จะซื้อหรือเขาจะซื้ออะไรไปเยอะรถคันนั้นเขา น่าจะเปลี่ยนเครื่องหรือว่าซ่อมไม่รู้ น่าจะไปช่วยตักค่าเที่ยวอย่างเงี้ยละมั้ง
กินกูไปทางไหนโคโค่ เวลาก็ได้ดอกรับได้อยู่
ไปครับ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ